สวัสดีเพื่อนๆชาวอเมริกาครับผมก็สวัสดีแฟนๆคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนด้วยครับผมวันนี้ก็โอ้ยอยากจะดีใจแทนทุกคนเลยนะที่รอคอยสิ่งนี้อยู่นะครับผมนั่นก็คือนั่นก็คือ การประกาศลิขสิทธิ์นะฮะพากย์ไทยของขบวนการเวทมนต์คิราเมเจอร์นะฮะเฮ้ยไม่ใช่ดิตอนซับไทยเนี่ยมันเรียกชื่อขบวนการว่าขบวนการจักรกลเวทมนต์คิราเมเจอร์ครับผมแต่ตอนนี้พากย์ไทยมาแล้วครับผมด้วยการซื้อลิขสิทธิ์ของการ์ตูนคลับ Channel นะครับผมก็ทางการ์ตูนคลับ Channel เนี่ยได้ประกาศลิขสิทธิ์นะฮะแล้วก็ได้นะฮะเรียกชื่อขบวนการคิราเมเจอร์นะครับว่าขบวนการมณีมนตราคิราเมเจอร์นะครับผมก็เป็นที่แน่นอนนะครับว่ายังไงเนี่ยพวกเราได้ดูคิราเมเจอร์พากย์ไทยแน่ๆนะครับผมก็ ทาง แฟนเพจการ์ตูนคลับ Channel เนี่ยได้ลงประกาศนี้ฮะตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะเขาบอกว่าประกาศลิขสิทธิ์นะครับบริษัทการ์ตูนคลับมีเดียจำกัดเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์นะฮะขบวนการมณีมนตราคิราเมเจอร์วงเล็บพากย์ไทยในการเผยแพร่แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ เตรียมรับชมได้ทาง YouTube Channel นะครับการ์ตูนคลับ Channel และทางช่อง เก้า เอ็ม คอร์ เอช ดี เร็วๆนี้นะครับผมแต่พิเศษไปกว่านั้นนะครับผมเพราะว่า ใครที่เป็นสมัคร YouTube Membership เนี่ยหรือว่าเป็นสมาชิก YouTube เนี่ยก็จะได้รับชมก่อนใครเลยนะฮะสัปดาห์ละหนึ่งตอนฮะเริ่มแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับผมใคร อ่าใครที่สมัคร YouTube Membership ไว้เนี่ยก็ได้ดูก่อนใครเลยนะครับคือวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับผมก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับที่จะได้ดูคิราเมเจอร์พากย์ไทยแล้วนะครับผมยินดีด้วย นะครับผมผู้คนแบบเรียกร้องกันเยอะมากๆนะฮะว่าเฮ้ยพี่ทำให้ผมหน่อยว่าคิราเมเจอร์เนี่ยพากย์ไทยเนี่ยมาแล้วทำหน่อยทำหน่อยทำหน่อยเนี่ยผมทำแล้วนะถ้าทำแล้วเนี่ย เข้ามาดูเยอะๆนะครับผมถ้าข้างคนเข้ามาดูน้อยเนี่ยผมโกรธเลยนะทำให้แล้วนะครับผมก็ใครนะฮะที่อยากจะรู้เรื่องราวนะฮะก่อนดูเนี่ยว่าเฮ้ยคิราเมเจอร์เนี่ยเรื่องราวเป็นยังไงนะฮะมีตัวละครตัวไหนบ้างตัวร้ายเป็นใครตัวละครมีใครบ้างนะฮะไปดูได้นะฮะทางช่องมิตรการนะครับผมผมเนี่ยทำไว้ตั้งเป็นสักพักแล้วนะในช่วง สาระน่ารู้การ์ตูนแปลงร่างนะฮะในตอนคิราเมเจอร์นะครับก็เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูกันได้นะครับผมนะก็ยังไงเนี่ยทางวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ในใครที่เป็นสมาชิกของ YouTube Member อ่า YouTube Membership เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมแต่ว่ายังไงเนี่ยคนที่รอดูทางทีวีเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าทางช่องเก้าเนี่ยจะเอามาฉายตอนวันไหนวันไหนกันแน่นะครับผมก็มีข่าวลือมาต่างๆนานานะครับว่ายังไงเนี่ยไม่กุมภามีนาเนี่ยก็ยังไงช่องเก้าเนี่ยเอามาฉายแน่นะครับผมยังไงก็รอข่าวสารนะฮะจากทางช่องเก้าก็ดีนะฮะกับทางการ์ตูนคลับก็ดีนะครับผมยังไงก็รอนะครับผมก็ ดีใจด้วยครับผมกับการรอคอยของคนไทยนะครับของเด็กไทยด้วยนะที่แบบเฮ้ยจะได้ดูขบวนการคิราเมเจอร์พากย์ไทยสักทีนะฮะที่แบบทุกคนรอคอยนะครับผมยังไงก็ลุ้นกันนะครับว่านักพากย์เสียงเนี่ยจะพากย์ใครในตัวละครของคิราเมเจอร์บ้างนะครับผมก็ ยินดีด้วยจริงๆนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะกดติดตามช่องการผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างผมด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ